จอมหนังทุ่งแจ่นกำผาก็จะสักเรปีเมืองก้นเฮาเศร้าเนอลอกาในอันเป็นผู้ลงแหลนผู้มีตั้งหูตั้งหันจองอ่านลิดแก่ก๊อกต้วยปากยามอโลสร้างแก่นอโลเซคุอโลการฐานตระอโลปยากยาสินเจ้ายาเซลงเสสอนตวกนักคาดมาเย้า ลิกมหาสร้างแก่นเฮงสามบาทเจ็ดสิบเจ็ดนี่สองเฮงสิบห้า สร้างแก่นตกซ้ำก็จากสักเรตเฮงสามบาทเจ็ดสิบหกนี่เลินห้าลองสิบเอ็ดคำปีคริสต์สองเฮงปลายสิบห้าคู่เลินเอปรสิบสี่วันวันอังกาวันอังคารวายวันสี่โมงสามสิบเอ็ดมินิสิบห้าสกันสร้างแก่นตกเย้าเฮงสามบาทเจ็ดสิบหกนี่เลินห้าลองสิบสองคำวันเปาเจาฮูวันปุดเป็นวันแก็บวันเนา สร้างแก่นขึ้นจำเฮงสามบาทเจ็ดสิบหกนี่เลินห้าลองสิบสามคำปีคริสต์สองเฮงปลายสิบห้าเลินเอปรสิบหกวันวันแก่เตวันพัดเข้ายามกลางค่ำแปดโมงสามสิบห้ามินิห้าสิบเจ็ดสกันนั่นสร้างแก่นขึ้นเย้าเฮงสามบาทเจ็ดสิบเจ็ดนี่เลินห้าลองสิบสี่ค่ำวันซอกแก่วันศุกร์นั่นเป็นปีใหม่วันหนึ่งปีในเลินสี่จุงว่าลงฉาบขึ้นก้องล่องหมอกตุริยาเลินแปดโมงอยู่เย้าปีในก้นลูกวันแก่เตวันพัดกินตาอยู่เย้า ปนุยาสาคนตะนางกะหน่ย วันติดนั่นนุงตั้งเซอผ้าสีเหมือนหนังแหลงหมักแคกเสขี่กาหล่นมือขอนหนึ่งยิบหลาบสันแรกแข้งขอนหนึ่งยิบมักเคียวลูกนาตั้งห้องค่ายกว่าเจงจ้านวันออกอยู่เย้าปุนดานั่งผีตำตีปุนพรเยาเยาและก็โหคุณจางสังเกียนอันฮิกจืออาตีนั่นขึ้นยืนปันนางผีกรสาเตวีกรสาเตวีซ้ำขึ้นสืบยืนปันก็อันตกปุนพรฮิกจือนางผีมโหรกาเตวีนางผีมโหรกาเตวีก็นุ่งตั้งโคสีหาปึงหาป้าเลิงแรงเขียวสอมผึกเสเปิ้หับเอาอยู่เย้ากอบในแลปีในฝนโฮปีเอกลางปีหางปีนำอยู่เย้าซึกเตน้ำหมักเข้าเต้าน้ำอันรีบอันพางเตน้ำกาคันเตขึ้นหมักเพชรแลหมักอุ่นเตกาอยู่เย้าโตมีปีกเตเหลิงวันเมืองอ่ำนิมอ่ำเศร้าในเป็นอโลสร้างแก่นห่อมาเย้าสร้างแก่นสามป้าซ้ำห้องว่าสมานต้าสร้างแก่นเย้าลองตาสุกโหจ้ำก้นลูกวันแองกาอังคารแหล่แก่เต้วันพัด กึดไว้เสเจอเขาหาลูกวันปายาหู้นั่นวายจู้กะหาปฏิเผอมันเสสุกโหไว้สร้างแก่นตกเย้าตันตานไล่เศร้าสี่มเน็ตนันตา กะหาปฏิซ้ำตะนางหน่วยวันติดซ้ำวายหน้ากว่าจิงจ้านวันตก ตะนางหลาวันจันทร์วายหน้ากว่าตั้งตก อิงกาวันอังคารวายหน้ากว่าจิงห้องวันตกเปาดะฮูวันปุดวายหน้ากว่านาตั้งห้องแก่เต้วันพัดวายหน้ากว่าตั้งออก ซอกแก่วันศุกร์วายหน้ากว่าจิงจ้านวันออกเสน่ห์วันเสาร์วายหน้ากว่าจิงห้องวันออกยาฮู้วายหน้ากว่าจิงจ้านวันออกเสสุโขตา อิงกาวันอังคารจำ สุกวันแกบก้นลุกวัน แก่เต้วันพัดปีในตกแมนกินตาแลนุ่งโคเหมอเลี้ยงดีกินอันหวานอันเจ้มเย้าสุโหวันอัตตาตวกนั่นเส ย้อนเอามังกลาลีตำตีพระตราสังขาแลก้นเท้าก้นแก่กอบว่าปีในถูกอัตตาไลจันทานตาเดคึงป้องปุนดาปีเฮงสามบาทเจ็ดสิบเจ็ดนี้ตั้งปีนั่นย้อนเฮาไลเหตุการณ์ขึ้นเหย่ออย่าเฮาไลมีตั้งยุบยอมอย่าเฮาไลมีตั้งไข่ตั้งเป็นสังนั่นเย้าเพราะว่าเตมันถูกกินตานั่นไลว่าจันทาน ว่าหนังในแลลีเตเตคะ ก้วยโกเป็นตั้งเป็นโกอ่ำแป้นาการแลจองว่าหอมแห้งเทียงแห้งโตเจอสุกโหกินตาว่าหนังไหนอย่าไปสอนเป็นอันหายตาก้นลุกวันแก่เตวันพัดก็ว่าตกถูกอัตตาแลป้อหมอขึงปองเนอปีในเตต้อนเสเปิ้นเตเตเย้าป้ออ่ำหมอขึงปองจังตกยอเตเตหมอกสุกโหแลอมูตาโลกำสิบเปิงเหมือนหนังกูปีปีเย้าอตวตวกซ้ำก็สาสักเรตเฮงสามบาทเจ็ดสิบหกนี้เลินห้าลองสิบสามคำปีคริสต์สองเฮงปลายสิบห้าเลินเอปรสิบหกวันแมนวันแก่เต้ข้าวยามแปดโมงสามสิบห้ามินิห้าสิบเจ็ดสกัน ปะโหนารีเมืองสี่กัมห้าโมงสามปาดสองปีสนาห้าสิบเจ็ดขยะสิบวิขยะอคิง ปิกตายาสีเป็นแลด เมงยาสีเป็นจัน ตะนางหน่วย พ่อรัด แองกาตะริงตะนางหลานวินแก่เตตัวตะตินซอกแก่เต่งตินนาคาสิบห้าลูกสามปาดสิบสี่กติสามสิบวิกติสิบหกอนุกติ เปียวป้า พระรากุนีนาคา ปากสามสิบอันตาสี่สิบห้าลิตาเศร้าเก้าวิลิตานั่นเต็มเต็มเจียวและจองไลเหยียบค่ายเข้ากว่าตีเนอร์ปีใหม่เฮงสามบาทเจ็ดสิบเจ็ดนี้นั่นอยู่เย้า ลิกสังแก่นในปามุนเจเลช่วยนูสีป้อแต้มเส ยิงเฮินคำเป็ก้นอ่านคะยินต้มขอบใจคะไม่สูงค่ะ